สวัสดีค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเก็บผักขี้เหล็กเนาะ ผักขี้เหล็กผักขี้เหล็กพี่น้องผักขี้เหล็กเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา โอ้ยข่อยสิเลี่ยนหาหม่องมันแจ้งแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ อันมันต้องหาหม่องแจ้งแจ้งนี่พี่น้องค่ะ สันมันก็สิบ่เห็นต้นมันเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวข่อยสิเข้ากล้องได้บัดนี้ เข้าไปในกล้องเนาะตอนนี้ฝนกำลังสิตกพี่น้องเบิ่งที่ละฝนนั่นจะเบิ่งท้องฟ้าไปนำกันเนี่ย มันขี่ฟ้ารอบวงเลยนะพี่น้องอันนี้ก็ต้นผักขี้เหล็กกำลังสิพอดีเนาะ เก็บข้างล่างซะก่อนพี่น้อง ข้างล่างบ่ให้เพิ่นเกิดนะนะ เอาสิเอาเกิดแต่ข้างเทิง ข้างล่างให้เพิ่นแปนนะนะพี่น้อง อันนี้ก็สิเอา กระตาแฝน กระตาแฝนกันเนาะพี่น้องเนาะ เอากระตาแฝน มันก็สิเก็บบัดนี้ มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะกำลังพอกินพอดีเลยนี่พี่น้อง กำลังสวยกำลังอ่อน ใบกำลังเป็นตะแสบตัวละ นี่แล้วก็จังสิแหละอยู่บ้านก็มีกินทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มันมีกินนะมันก็ อยากกินอีหยังก็ได้กินนะพี่น้อง แบบว่าเอออยู่เมืองนอกนะ ก็ยังได้มีผักขี้เหล็กกินอยู่ได้พี่น้อง ธรรมดาเพิ่นสิปลูกอยู่อันสาธารณะ ตามถนนหนทางเนาะ เฮาสิไปหยิบของเพิ่นมากะย่านเพิ่นด่าเพิ่นจับนะ มันบ่คือบ้านเฮาเด้สิเข้าลวงไปมันบ่ได้คือบ้านเฮาเด้พี่น้อง มันต้องเฮ็ดตามกฎเพิ่นกฎระเบียบเพิ่นมี เฮาก็เฮ็ดตามกฎเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเฮาอยู่เฮ็ดตามกฎเฮาก็อยู่ง่าย ไปง่ายอยู่ง่ายทุกอย่างนะพี่น้องบ่ได้ อันนั้นกับเพิ่นน่ะนะ บ่แม่นว่าเห็นอยู่ไสลวงลวงเฮาไปนะเฮาก็ ไปหาเม็ดมันมาปลูกพี่น้อง ได้เม็ดมันมาปลูกแล้วก็ เฮาก็มีกินจังซี่ติล่ะพี่น้องโอ้ยปลูกต้นเดียวนี่ก็กินบ่เบิดเด้พี่น้อง ของข่อยก็มีอยู่สามต้นพี่น้อง สามต้นแต่ว่ามันบ่ทันได้ใหญ่ข่อยสิบ่ให้มันใหญ่ดอกพี่น้องก็สิประมาณนี้ล่ะ ข่อยก็สิเอาประมาณนี้ล่ะบัดนี้ข่อยก็สิ ได้อ่าเอา ปลูก ยามนั้นก็ตัด ออกเรื่อยๆมันเป็นภูมิบ่ต้องการให้มันสูงดอกพี่น้องสูงมันก็ไผล่ะสิไปขึ้น มา ให้เจ้าอัน ได้กินนะบัดนี้มันสูงไผล่ะสิขึ้นไปตัดให้เจ้าโอ้ยบ่เอาเอาซ้ำนี่ล่ะ สั้นถ้าแม่นข่อยปล่อยมันนี่นะมันสูงอะเด้นี่ ตั้งจักปีละนี่ เพราะว่าข่อยสิตัดออกหมดข่อยสิบ่ให้เพิ่นใหญ่นะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะพี่น้องต้นเตี้ยๆคือเจ้าของนี่พอดีพอดี บ่ต้องไปเอาอะไรมากนะเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ล่ะ เห็นบ่ ก็ได้อยู่เด้ล่ะพี่น้องที่ราคาดอยู่เด้ อันจังสีนะ ก็โอเคอยู่ก็พอได้กินอยู่ ได้เป็นแกงแกงหนึ่งกะหม้อใหญ่เติบอยู่ แกงหนึ่ง หม้อใหญ่เติบแซ่บของเพิ่นอยู่ได้ล่ะ อันขมจุลุยจะลอยเลยพี่น้องเอ้ย จังสิละตื่นเช้ามากกะเฮ็ดนั่นก็จอกแจ๊กแจ๊กก็มีความสุขละพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งพี่ล่ะ โอ้ย คักหลายคักหลายมีความสุขเลย ตื่นเช้ามามื้อนี้บ่แดด บ่แดดมันก็บ่ฮ้อนนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะอากาศดี อากาศดีฝนสิตกเฮาก็รีบมาเก็บเก็บซะก่อนก่อนฝนสิตกถ้าฝนตกใส่นี่ก็ขมแห้งได้บัดพี่น้อง ผักขี้เหล็กนี่ มันมันเป็นอันนั้นของเพิ่นตัว ถ้าฝนตกใส่ หลายๆกะสิ กะสิขม กะจังสัน มันเป็นลักษณะนี้ จากหลายอีแม่เพิ่นเคยบอกเนาะว่า ผักขี้เหล็กกับฝนตกใส่มันขมแห้งได้ลูกว่าสั่นกินยาก เฮาก็เลยสิเก็บก่อนฝนสิตกเนาะ นี่ นี่ เห็นบ่ กะสิแกงกินจักถ้วยหนึ่ง โอ้อัน แซ่บเด้ อืมมึง เก็บหมดเลยพี่น้องเดี๋ยวบานนี้ฝนตกมาใส่นี่โป่งใหม่หมดเลย แห้งงามก็เก่าเลยบานนี้แตกกิ่งแตกก้านออก นี่ล่ะข้อยก็เก็บไว้จั่งซี้ตลอดล่ะข้อยบ่ได้ อันนั้นดอก บางหันก็เก็บไป เห็นบ่ล่ะ มันก็จังสีติล่ะ ตัดออกไปโลดพี่น้องก็จังไปเด็ดเอาไปเด็ดเอากิ่งมันอันใดแก่ก็บ่เอานะ อันคล้ายๆแต่งกิ่งไปในโตนะพี่น้องเนาะ แต่ง กอกแต่งกิ่งไปในอันนั้น อันอยู่ไสล่ะย่าอยู่ออสเตรเลียจ้ะถ้าเกิดว่า คนทั้งบ้านเฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นเขามาเบิ่ง ก็อยู่ออสเตรเลียค่ะพี่น้องเพราะว่า ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินจังซี่ล่ะค่อย เพราะว่าอันเป็นคนขยันเนาะพี่น้องเนาะ ขยัน ขยันคัก ขยันก็ได้กินจังซี่แต่ละพี่น้อง ขี้คร้านก็ ซื้อกินอย่างเดียวล่ะค่ะ อันนี้ก็บ่แม่นกิโลละถูกเด้พี่น้องสิบห้าเหรียญพุ่นเด้ อันผู้เพิ่นบ่มีอัน เนื้อที่ปลูก ก็สิบห้าเหรียญพุ่นเด้ก็บ่ธรรมดาเด้เนาะ นั่น เห็นบ่ อืม กำลังงามๆพอดีพอดี เห็นบ่เห็นบ่ เห็นไหมคะ นี่ ตอนแรกเขาว่าเขาสิบ่เก็บเราว่าสิให้เพิ่นนั่นเฒ่าไปเลยนะข่อยเลยว่าโอ๊ย เอามันเฒ่าเดี๋ยวมันก็สิอันใหญ่ไปหนาเรื่อยๆนะพี่น้อง ก็เลยตัดซะเลยดีกว่า ตัดแต่งเลยดีกว่า พอ พอตัดแต่งแล้วมันก็สิง่าย
ดีที่สุด
เห็นบ่เนี่ย
ร่างกายของเรา
เห็นไหมคะ
ของเราและจิตของเราจง
อืม นี่พี่น้อง อุ้ยได้เป็นกระตาพี่น้อง ไปหลูดเอาใบอ่อนๆมัน ได้เป็นกระตาเลยค่ะ เหลือกิ่งนี่กิ่งเดียวพี่น้อง
ปัญหาในใจ
นี่ เห็นไหมคะ เห็นบ่คะ
ว่าตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรงไม่เหมือนช่วงแรกๆ
เห็นบ่นี่สบายเลยแล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้ว ก็สงสัยเสียแล้วไว้ซ้ำเนี่ยเราห้ามบ่ต้องไปเอาคลิปย่งคลิปยาวดอกมัน เจ้าก็เสียอินเทอร์เน็ตเบิ่งข่อยคือกัน นี่เห็นบ่ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สิไปแล้วเด้อบานนี้เด้อล่าล่าล่าแล้วเด้อ เฮาบ่ต้องไปเอายาวดอกพี่น้องนี่ผักขี้เหล็กค่ะผักขี้เหล็กอยู่ออสเตรเลียค่ะ อยู่บริสเบนค่ะพี่น้อง เก็บกินมีสามต้นน้อยๆพี่น้องต้นต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะพี่น้องโอเคเห็นว่าตัดแล้วก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ